ปลิขิตนะครับใน Blue Again ว้า
ถ้านับรายชื่อหนังที่ติดโผเข้ามาชิงรางวัลสุพรรณหงส์นะฮะมีเพียง
วนะฮะ ตอนที่
20 เรื่องจากหนังฉายตลอดปี 2565 รวม 48 เรื่องนะครับซึ่งจำนวนหนังเท่านี้เองนี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของวงการที่ไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินไปในอุตสาหกรรมหนังไทยแล้วนะครับหรือเมื่อเกณฑ์พิจารณาว่าหนังต้องฉายครบ 5 ภูมิภาครวมจำนวนคนดู 50,000 คนเนี่ยที่เคยถูกเสนอก่อนหน้านี้ถูกปัดตกไปไม่ถูกนำมาเป็นเงื่อนไขของปีนี้ก็เลยทำให้หนังนอกกระแสอย่างเวลา Anatomy of Time ของผู้กำกับอย่างจักรวาลนินธรรมรงค์แล้วก็ Blue Again ครับหนังอิสระโดยคุณฐปณีย์หลูสุวรรณฝ่าด่านเข้ามาชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกับบุพเพสันนิวาส 2 มายาพิศวงแล้วก็วันสุดท้ายก่อนบายเธอหรือ One for the Road นะฮะรวมถึงอยู่ในชื่อชิงรางวัลอื่นด้วยอย่างเช่นรางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมดนตรีประกอบยอดเยี่ยมบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและก็ลำดับภาพยอดเยี่ยมรวมไปถึงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมด้วยครับ นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหนังเล็กนอกกระแสนะฮะที่ถึงจะไม่ได้มีทุนหนาและก็เป็นผลมาจากการที่กรรมการยอมถอยออกไปหลังจากเมื่อ 3 เดือนที่แล้วติดแฮชแท็กแบนสุพรรณหงส์ที่ขึ้นเทรนด์ร้อนบนโลกออนไลน์นะครับเนื่องจากบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์ผู้กำกับและก็ทีมงานและก็นักแสดงนำในวงการหนังหลายคนเลยเขาออกมาประกาศจุดยืนว่าถ้ายังยืนยันใช้เกณฑ์เดิมจะขอถอนตัวแล้วก็ออกจากการเสนอชื่อเลยนะฮะเพราะไม่เห็นด้วยกับกติกาด้วยเหตุผลว่าหนังไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่สามารถเข้าโรงฉายครบ 5 ภูมิภาคได้ด้วยข้อจำกัดเรื่องทุนดังนั้นกติกาที่ออกมาแบบนี้จึงเรียกว่าไม่เป็นธรรมนะครับ ซึ่งในที่สุดตอนนั้นเองตัวแทนสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติก็ชี้แจงแล้วก็กลับไปใช้เกณฑ์ตามมติเดิมนะครับว่าต้องเป็นภาพยนตร์ไทยที่มีความยาวไม่น้อยกว่า 60 นาทีเข้าฉายตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม ปี 2565 โดยเป็นการฉายในโรงภาพยนตร์หรือสถานที่อื่นใดที่มีการจัดฉายภาพยนตร์ในเชิงพาณิชย์ในประเทศไทยและก็มีระยะเวลาการฉายไม่น้อยกว่า 7 วันแล้วครับ
คุณ นพวัฒน์ลิขิตวงศ์และคุณชลสิทธิ์อุปลิขิต
ละกันบางคน อ่านข้อความแล้วก็เข้าใจไปอีกแบบหนึ่งแต่ความหมายอีกแบบหนึ่ง นะฮะ ครับคือมันเหมือนกับ การเรา action อย่างหนึ่งใช่ไหมฮะแต่เราไปทำอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่ามันตรงนี้มากกว่าจริงๆคือ เรามีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมภาพยนตร์อยู่แล้วเราไม่มีเจตนาที่จะไปปิดกั้น แต่พอเรื่อง ความเขาไม่เข้าใจตรงนี้มันก็เลยคิดว่ามันเป็นเราไปปิดกั้น นะฮะ
แต่จริงๆถ้าเกิดสมมติว่าเขามันถูกโจมตีอะเนาะว่าเอาแบบยกเลิกรางวัลไม่น่าเชื่อถือ
นั่นคือผมถึง ไปออกรายการเพื่อจะเคลียร์ให้เข้าใจว่าเพราะมันไปไกลมากแล้ว <coughs> ถ้าเราไม่ไปชี้แจงในมุมกว้าง มันก็จะมีคนไม่เข้าใจในหมู่กว้างขึ้นไปอีก ใช่ไหมฮะ
ระยะเวลาของการพิจารณาหนังเข้ามาชิงรางวัลเนี่ยนะฮะใช้เวลาทั้งหมด 6 เดือนเลยนะครับจนออกมาเป็นรางวัล 17 สาขาพร้อมกับรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศและก็เพิ่มรางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยมด้วยนะครับส่วนประชาชนก็จะมีส่วนร่วมกับผลโหวตรางวัลพิเศษก็คือ Most Popular Thai Film หรือว่าภาพยนตร์ไทยยอดนิยมขณะที่รางวัลที่มอบให้กับภาพยนตร์สารคดีก็มีกลับมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เองมีให้เข้าชิงกันบ้างเป็นปีเว้นปีเป็นบางปีไปนะฮะ